วาดองค์ปัจจุบัน พระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา โปรดจงได้รับรู้ว่าบัดนี้ ศิลปินในทีมงานของเราได้ออกรำถวายด้วยความเคารพ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทีมงานศรรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดง และก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรำร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ด้านหน้าเวทีนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชาย นี่คือศิลปิน ประจำประจำทีมงานของศรรามน้ำเพชร และก็ขอฝากรายการสำคัญที่พี่น้อง ต้องติดตามชม กันให้ได้นะครับ ดำดงฟีเวอร์นะครับ ต้องเจอ กับตัวแม่ดำดงประทะแม่แก้วหน้าม้า งานจะจัดขึ้น ที่โลตัสอยุธยานะครับพี่น้องวันที่สิบหกมิถุนายน พี่น้องก็สามารถติดตามรายละเอียดและ จองบัตรชมในกลุ่มปิด และจองที่นั่งได้ที่เพจของพระเอกศรราม วันนี้ก็วันเกิดของลิเกคนหนึ่งครับสีเหลืองเนี่ยครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยครับ วันเกิดของน้องนโม ถือว่าอยู่ได้มาอายุปูนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพิ่งสามสิบต้นๆเลย เนี่ย
สี่สิบเอ็ดครับสี่สิบเอ็ด
อย่าลืมครับพี่น้องสนใจทีมงานของศรรามน้ำเพชรแล้ว ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์หกสอง สี่สี่สองสองสี่เก้าสี่กับแม่ครูดวงแก้ว หรือต้องการนำบัตรทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำบัตรปีพาดมีเลยนะครับพี่น้องเผื่อท่านจะติดต่อ ด้านทำขวัญนาคหรือเทศมหาชาติ ครับมานำนำบัตรไปได้เลยครับพี่น้อง
เสียงปรบมือให้กับศิลปินที่รำถวายมือด้านหน้าเวทีทั้งหญิงและชายด้วยครับ